ชิม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกนะครับ กับบ่าวเค้กดนูชัย เมืองอำนาจนะครับ กับเมนูวันนี้นะครับ จะมาพาทำส้มตำ ตำบักฮุ่งใส่บักขามนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตำบักพริกนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ เฮามาเบิ่งวัตถุดิบนะครับ มีบักฮุ่ง บักขามน้อยนะครับ กำลังพอดีกินนะครับ เครื่องเคียง บักกะถินนะครับ กระถินอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะโขลกนะครับ พริกนะครับ ใส่บักขามน้อยลงไปครับ ใส่โครกครับ กำลังตำบักขามนะครับ ใส่บักขามน้อยลงไป ตำบักขามให้ละเอียดก่อนนะครับ ตำมะขามนะครับ ใส่กระเทียม ใส่พริกนะครับ หลังจากนั้นก็จั่งสิเอาเส้นบักหุ่งใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะบ่มีเครื่องปรุงอิหยังหลายเนาะครับ ก็ใส่แค่ปลาร้านะครับ ตามสูตรที่เราชอบ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับ ปลาแดก น้ำตาล ชูรสนะครับ ตำแบบบ้านๆ นะครับ แบบโบราณโบราณบ้านเฮา ชิม ครับ เบิ่งหน้าตา ตาแซ่บแฮงพี่น้อง มาเด้อครับ บัดนี้กินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักฮุ่งใส่บักขามครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากแนวกินแซ่บๆ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ